นักเรียนดูครูจดนี่นะครูรู้เลยเธอกดแรง เธอไม่ต้องเลยเบาๆเขาจะทำงานของเขาเอง แต่เราต้องหมุนตัวตามไปด้วยเห็นไหม
จะถนอม
เบาๆเพราะว่ามีดของครูคมด้วยเนี่ย
คมมาก
หมุน ไปอย่างเงี้ยดูของเธอของ
เข้าใจละ
ไปแล้ว
นั่น
เอาห่อ
ไปแล้วมันได้ใกล้แล้วแต่ได้ไป ก็ใหญ่ให้กลุ่มละสี่อัน แต่อันเนี้ยเขาได้ไปได้สองอันเมื่อกี้ได้สองสามอ่าไปแล้ว เดี๋ยวอันนี้ยังไม่ได้ให้สลัดสลัดลง
จะสาธิตให้ดูนะคะ ให้ทำอย่างนี้
ช่วยเล็ก
เพราะเราจะเอาตรงเนี้ยไปทำโบ ให้ไปทำโล นึกออกไหมคะ นึกออกไหมคะ ครูขอว่าอย่าให้หหนาแล้วก็อย่าให้บางเกิน อันนี้คือพอดี
ประมาณสามมิล
ฟังนะคะ หมูยอเป็นหมูยอ ครูครูให้หมดเลยเดี๋ยวเหลือพวกเธอก็เอากลับไปบ้านกันครูไม่ห่วงเลยเพราะครูซื้อมาให้แล้วตอนนี้หมูยอ ออก ต้องใส่ จะ ต้อง นะ
ไส้กรอกหนึ่งแท่งแบ่งเป็นสามนะเพื่อให้มันไซส์ใกล้เคียงกับตัวหมูยอนะครับ
ครูเธออย่าทำให้ครูต้องกลับมาซ่อมนะมันเสียเวลา
มันมันมันอยู่ที่รสชาติ ยังไม่ใส่เลย
ดูใหม่นะลูกดูใหม่ หนึ่ง สอง ได้ไหมคะ ได้ค่ะ หมูยอด้านหนึ่งไส้กรอกด้านหนึ่ง เธอจะต้องวางน้ำสลัดในกล่องนะคะเบ็ดเสร็จอยู่ในกล่องเดียวกันเพราะฉะนั้นหนึ่งกล่องจะทำได้ประมาณ หกถึงเจ็ด ชิ้นเท่านั้นไม่ต้องมากมายอัดจนปิดไม่ได้ไม่สวยให้เธอคิดว่านี่เธอกำลังทำขายนะคะกำลังทำขายครูกำลังจะสอนให้เธอทำขายเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ครูกำลังจะทำสลัดโบให้เธอดูนะคะ
ต้องทำสองภูป่ะ
ทำไม่ค่ะ
เอาไม่ต้อง
ไม่ต้อง
เอาโบไม่
ทำแต่ไอ้กล่องนะ
เอากล่องนี้ใช่ไหม
เทคนิคสลัดโบนะคะ นักเรียนให้นักเรียนใช้มือฉีกทำสิลูก ใช้มือฉีกเพราะว่าผักเนี่ยต้องสวยด้วยการฉีกถ้าหั่นมันจะกระด้างฉีกลูกฉีกไป ไปหาสีแดงมาให้ครูหน่อย
สีแดง
ฉีกไปลูก หัดทำด้วยตัวเราเอง ฉีกลูก อ่าพอ พอ ต่อไปอ่ะตามครูมา
อาจารย์คะอย่างนี้ ผักแดงหมดแล้วค่ะ
หลวมไปลูก
ผมเลย
อ่ะต่อไปฝอย
โรยใช่ไหมคะ
โรยใช่ไหม เออ จริงๆแล้วอะถ้าทำโบเนี่ยแตงกวาต้องยังไงคะ ต้องหั่นเป็นกลมๆเหมือนเหมือนมะเขือเทศแต่ด้วยอารมณ์ชั่ววูบของครู ผิดไหมลูกไม่ผิดแต่ทานมันจะ กระด้าง
พี่ก็เป็นอย่างนี้ โอ้อันนั้นมันใช้หรือเปล่ามืออาชีพ
ไม่ใช่
ใช่
อ่า
ส่งกันบ้าน
เป๊ะเลย
อาจจะเละหน่อยแต่ว่า
ค่ะ
จากใจ
เออยืดแล้วลูก
นะ หมู หมูยอ ไส้กรอก
ต่อยอดด้วยภูเขา เห็นไหมลูก จริงๆเธอต้องกลับไปทำได้สวยกว่าครูเพราะว่าแตงกวาเธอจะต้องหั่นเป็นวงกลมถูกไหมคะ อันนี้คือสลัดโบ
นี่โอค่ากินนะ
สอง อ่ะ
ถ่ายรูปไปเลย
น้ำสลัด